นะครับเพราะว่าหลักเหลี่ยมเชิงสีมือมวยอยู่กับยอดดันายเดินเบียดเร็วขึ้นแล้วเบียดเข้าไปปล้ำในเอาตีก็มาโดนเหลี่ยมมาดูครับจังหวะจับนี่จับดีด้วยนะครับสิริมงคลเริ่มจะตีได้แล้วพอตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์ในเวทีนี่ก็หึ่มทันทีครับแม่พี่อารีบาบาบอกผมครับบอกว่าแม่น่าจะนั่งแต่ยกสองแล้วครับสิริมงคลครับยกนี้เร็วเลยครับเสียไปโอ้ยไม่ต้องแต่งตัวมีศอกด้วยครับศอกขวาของสิริมงคลเอาเจอแข้งขวาของยอดดนายครับ นี่แหละครับมีแข้งขวานําไปก่อนมีหมัดเรียกว่าสู้ทุกรูปแบบเหมือนกันยกนีนี่มีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดมาดูกันที่วงในโอ้โหยอดด้านในเองก็พยายามจะขวางหน้าไว้แล้วก็แทงสู้นะครับดูการขวางนะครับเรียกว่าขวางดีเหมือนกันทำให้ศิริมงคลน,นั้นพยายามจะเบียดจะตีก็ยังทําได้ไม่ถนัดนลครับตอนนี้ลุยต่อครับเกมยกที่3ามีกำปั้นขวาครับศิริมงคล เกมเริ่มจะเติมเต็มความสุขงอมมาก่ขึ้นกับแทงเข่าซ้ายครับมีแทงสู้ด้วยนะครับแทงขวาครับสิริมงคลครับยอดดานแทงซ้ายสู้ขึ้นมาครับเสียบซ้ายอีกแล้วครับเรียกว่ามาโดนลูกขวางนะครับลูกขวางง่ายแล้วก็แทงโอ้โหแต่ละดอกตอนนี้ก็โตขึ้นเจ็บเหมือนกันไม่ยอมเลยครับเรียกว่าสู้กับมวยเข่าอาชีพได้ดีไม่สนแล้วสิริมงคล เครื่องเริ่มติดเดินเร็วขึ้นเกาะไปเรื่อยแต่จังหวะการจับนี่ครับพอเข้าไปจะปล้ำในหนนี่โดนขวางนี่คอแทบหักครับมีป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับลำเรียงเกมเข้าหาใหม่ครับสริมงคลครับเจอซ้ายหน้าไปก่อนแทงขวาคืนติดบงังวงนหนจับได้แล้วครับตีไม่ตีครับตีไม่ตีครับแทงเข่าซ้ายมาก่อนครับเนี่ยพยายามหัว อาศัยพริมาไม่ก่อนลูกขวางนี่ถือว่าเป็นอุปรสรรคเลยนะครับขวางไปนี่ทําให้สิริมงคลน,นี่ปล้ำไม่ได้ตีไม่ได้แต่ก็ยังคงเดินเบียดแต่ถ้าปล้ำได้ตีได้เมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันเพราะสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บอยู่แล้วสริรมมงคลเอาละครับพยายามจะเบียดจะปล้ำไในดูการกดแขนไล่แขนของยอดอนไยก็ยังทําได้ดีมีเขย่าเขย่า,ยาหาจังหวะทั้งกู้ครับ ยังตีไม่ถนัดเนี่ยครับจับยกเดินเข้าหาใหม่ครับสริมงคนหมายที่วงในครับถึงแล้วครับถึงแล้วห้ามคิดช้าทำช้าครับถึงก็ยังตีไม่ได้นะครับมาโดนลูกไล่แขนลอกแขนเอาไว้กดแขนนี่ดูครับมวยเข่าอาชีพแถ้ๆนะครับพยายามจะเบียดรูปร่างก็ได้เปียกแต่วงในนี่ยังตีไม่ได้มีแข้งขวานำร่องไปก่อนแล้วก็มีหมัดขวาวงในเอา ดูครับพอเข้าในไปก็โดนขวางพอขวางไม่อยู่นี่ก็จะเป็นเรื่องหรือเปล่าเอาพยายามจะฮึดเหมือนกันโอ้โหเอาเลยครับตีไปเรื่อยได้ลูกขยันนะครับโอ้โหจ่าเจตท,ทองพี่มายครับถูกใจสิ่งนี้ครับถูกใจการขวางหน้าของมาแล้วครับสองยกที่เหลือนะครับอัดฉีด10,000 0บาทดูการไล่แขนโอ้โหทำได้ดีเหลือเกินยอดด้านน เ,เริ่มจะตีตีได้หรือเปล่านะครับโอ้โหเนี่ว,ว่าทิ้งทั้งตัวแล้วนะครับตอนนี้เบียดชนเข้าไปเรื่อยยอดไหนอาศัยหลักเหลี่ยมมีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ดูนะครับจังหวะสิริมงคลไม่คุยด้วยแล้วนะครับวงในตีพอเริ่มตีได้ดีโอ้โหเสียงเคีย์ในวีธีนี่เทกันสนั่นเลยนะครับมาดูนะครับว่าจะเบียดได้ต่อเนื่องหรือเปล่า ยอดดานในเองพยายามจะขวางใช้ลูกขวางแล้วก็แทงสู้ครับพยายามยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาครับสิริมงคลครับอย่ายุบอย่าย่นนะครับยอดด้านในพัสริมงคลดูว่ายิงชกยิงแรงเอาแล้วครับมีลูกทีบนำํำแทงอัดชีพ 1, ่0หนึ่งแสนบาทรออยู่นะครับพยายามจะเบียดจะปัม้มมาดูตีมาโดนไล่แขนตีไม่ขนาดนี้กรรมการต้องแยกครับ เดินครับเดินลุยต่อครับแทงเข่าขวาครับเจอแทงก็โศลยืนมาแทงขวาสิริมงคลครับยังมีเสียงเชียร์อยู่ในครับในเวทีครับแทงไปแล้วเนี่ยเสียงเชียร์ก็ตามหลังมาครับลูกเข่าของสิริมงคลครับแต่ว่ายอดดานพยายามก็โศนตลอดครับป้ายขวาไว้แทงเข่าขวาครับสิริมงคลแทงเข่าซ้ายแล้วแช่แล้วโช์ด้วยยอดด้านก็ไม่ยอมวงในก็มีลูกขวางลูกแทงสู้เหมือนกันเอา เบียดเข้าไปโอ้โหสู้สู้แน่นะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำจะมาโดนลูกไล่แขนแทงแต่พอตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์ในวิธีมาอีกแล้วนะครับเฉียร์กันสน่นเฮกันสน่นเลยครับต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับลุยต่อครับลุยต่อครับถ้าน้องสู้นี่เชื่อว่ายอด1 0 0 0 0แสนเนี่ยไม่พอแน่ครับมาเรื่อยๆครับเสียงเชียร์ยังรอครับ แทงขวาแบบไม่ต้องแต่งตัวครับเอาละครับแทงขวาเตะขวาแทงขวาเริ่มจะทำงานได้ดีโอ้โหตอนนี้บรรยากาศในวิธีนี้เริ่มจะวุ่นวายกันแล้วนะครับต้องขยันโต้นะครับโจ้ทนไยไปยินรับเยอะๆนี่มาแล้วครับแรงขึ้นมาแล้วจะแทงได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ยิ่งชกยิ่งแรงครับต้องเร่งยกนี้แหละครับไม่เร่งยกนี้จะไปเร่งยกไหนครับสิริมงคลเดินเข้าไปครับเดินเข้าไปครับแทงซ้ายเอาอีกหน่อยครับ ไม่ต้องชำเลืองมองใครครับอยู่ที่น้องคนเดียวครับแทงขวาแทงขวาอีกทีหนึ่งครับยอดดังไยพยายามโต้พยายามสวนตลอดเอาเลยครับสงครามเขาเกิดขึ้นแล้วครับยกนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับดีแล้วครับหวยมันวันศุกร์นะครับเรียกว่าได้เบียดกันตลอดนี่ยกที่4นี่เริ่มแรงเข้ามาโอ้หจังหวะเดินเข้าไปแล้วก็แทงขวาเข้าไปดื้อนี่อะเข้าทุกดอกครับมันจะจะสุดท้ายครับแทงมีเกทับหรือเปล่าเอาเดี๋ยวดูครับตานได้ไม่ได้ครับยอดดนาย เนี่ยว่าเครื่องเริ่มเต็มเริ่มแรงครับนี่นะครับออกแข้งขวาโอ้โหาอาวุธมวยน็อี้นะครับเบียเข้าไปเรื่อยดูว่ายอดใหน,นี่ต้องขยันโต้นะครับไปรับไม่ได้เพราะตอนนี้นี่แรงเหลือเกินโอ้โหยิ่งชกยิ่งแรงยอดหนต้องหายามออกแข้งแทงเข่าสู้ก็ไม่ยอมเหมือนกันวงในดูจังหวะการไล่แขนมาล็อกไม่ขวางแล้วนะครับมาล็อกสู้ล็อกสู้ดีก็โดนแทงโต้ละครับ เดินลุยต่อครับสิริมงคลครับแม่ยากาศดีเหลือเกินครับซ้ายใบยเบกทางครับวงในแทงแบบไม่ต้องเสียบตามใบสั่งเลยพี่โอ้โหสามยกแรกนี่ดูว่ายอดัไหนนี่ลูกขวางนี่ทำได้ดีแต่ยกสี่ยกห้าเนี่ยเริ่มจะขวางไม่อยู่ปล่อยให้สิริมงคลนี่เดินแทงนี่เลยครับเดินเข้าไปแล้วก็แทงขวาไม่พื้นเนี่ยเข้าไหลดอกนะครับโดนเข้าไปโดนอีกแล้วครับ ตอนนี้ลูกผีลูกคนแล้วครับตอนนี้ลูกผีลูกคนแล้วกรรมการปวดหัวครับเอาล้วครับสถานการณ์ตอนนี้วุ่นวายไปหมดแล้วนะครับในวิธีผู้สุดท้ายนี่มีของดีให้ดูแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าราคานี่แพงๆนี่ก็จะพลิกกันได้หรือเปล่านะครับมาดูยอดเดนไนต้องเดินบ้างแล้วตอนนี้จะมั่นใจนะครับสิริมงคลนี้ไม่เดินแล้วครับสอกมาชกในเกมตั้งรับสัพเพงอยู่ไหนกับเตรียมดับไฟด้วยก็แข้งซ้ายครับ เป็นตัวขยับเปิดเกมเข้าหาครับยอดดนายแข้งขวาสิลิม,มงคลบอกสบายสบายครับขวาอีกทีเอา้าก็ไปหลุดครับศิลิม,มงคนเองนี่ก็เดินอยู่ดีๆนะครับออกมาถอยตั้งรับปล่อยให้ยอดดานายนี่เดินขยับแล้วออกแข้งขวาได้สวยๆเหมือนกันเอาละครับตอนนี้นะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่เดินแล้ว ฝังน้ำเงินสิริมงคลน,นี่พี่เลี้ยงก็มกั่นหกมั่นใจทีมงานนี่บอกให้พอแล้วฝั่งแดงก็เหมือนกันนะครับบอกว่าพอแล้วเหมือนกันมาดูนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับอีก50ิวินาทีสุดท้ายรับเกมการชกถึงตอนนี้ก็ถือว่าเบียดกันเลือกเกินแล้วครับผู้นี้ต,นต้นต้นหนึ่งของแดงน่ต้องยอมรับเลย นะครับแต่ปลายๆนงนก็มาเดินได้ดีนะพี่3ยกนี่โดนลูกขวางตีไม่ได้นะครับแต่ว่า4 5ห้านี่สิริมงคลเริ่มจะตีได้แล้วก็ทําได้ดีอ่ะต้นกับปลายครับส่วนผมกับพี่อารีนี่คําถามเกินเลยครับต้องถามแฟนมวยเลครับคุณชอบใครครับโอ้โหเกมผู้นี้เชื่อว่าภาค2ก็ต้องมีอีกนะครับมวยผู้นี้นี่เพราะว่าถึงตอนนี้นี่ต้องอยู่ที่กรรมการแล้วนะครับ ฝ่าย่างมั่นใจไม่ทําด้วยกันเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับผู้สุดท้ายเปชรกินีรังสิตที่เป็นอย่างนี้ตลอดตลอดเลยนะครับลงมปถึงผู้นี้ด้วยครับตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรครับแต่ตอนนี้ในกอไผ่มีแล้วครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับกรรมการพงพัฒน์ว่องไวนะครับก็บนเวทีเดินเก็บใบคะแนนแล้วนะครับจากกรรมการธนวัฒน์วงสาสาร สายยันเลือนเหลืองและธงชัยทองเกวกนะครับมาดูกันนะครับว่าจะหันไปทางมุมไหนนะครับคนสุดท้ายครับหันไปที่ฝ่ายน้ําเงินครับโอ้โหสิริมงคลติดหมอ้อน้ํานะครับเป็นฝ่ายพริกนะครับเอาชนะคว้าเงินอาชฉริตห0 0่งแบาทไปครองนะครับโอ้โหคู่สุดท้ายนี่ก็สู้กันเรา